คำศัพท์ กีฬา ถนัด บาสเกตบอล ฟุตบอล เทนนิส ยิมนาสติก ปิงปอง ยูโด การแข่งขัน ยกน้ำหนัก ยิงปืน แข่งรถ กีฬาประจำชาติ มวยไทย นักกีฬา นักว่ายน้ำ นักมวย นักแข่งรถ คำศัพท์เสริม ออกกำลังกาย แพ้ ชนะ ตี ชก เสมอ ตัดสิน กรรมการ กติกา ผิดกติกา